ความละอายในบาปกำราบจิต ให้ยั้งคิดหยุดทำกรรมอกุศล ภูมิคุ้มกันผ่านช่อง ผ่องพีรชน ให้หลุดพ้นมลทิน พินพิไล คุณสมบัติคนสีที่ประเสริฐ ก่อให้เกิดดวงฤดีที่ผ่องใส ละอายบาปสาปชั่วกลัวโทษภัย คลุ้มครองให้ไม่เกลียดเบียดเบียนกัน สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องบัวชาแนลนะครับ ช่องที่รวบรวมเรื่องราวธรรมะ คติสอนใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อคิด กฎแห่งกรรมต่างๆ ที่เราได้นำมาให้กับทุกๆท่าน ได้รับฟังรับชมกันครับ เลิกทำแบบนี้ แล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น หนึ่ง เลิกรอเวลาให้ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม เรามักจะมีข้ออ้างให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร แถมยังมีข้ออ้างหยิบยกขึ้นมาเพื่อประกอบเหตุผล เช่น ไม่พร้อม ไม่มีเวลา ต้องดูฤกษ์ก่อน สรุปแล้ว คือต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน ถึงจะยอมลงมือทำในสิ่งนั้น แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ บางครั้งการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ มันต้องเกิดจากการลงมือทำมันอย่างจริงๆจังๆ ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ปฏิบัติและทำมันอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะพบกับผลลัพธ์ที่น่าชื่นชม ดังนั้น หากอยากเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จ ขอให้ลงมือทำเลย อย่าให้จนกว่าทุกอย่างพร้อม เพราะโอกาสจะเข้ามาเมื่อคุณมีความสามารถที่คู่ควรกับมันแล้ว สอง เลิกสนใจโฟกัสที่คนอื่นมากจนเกินไป หลายครั้งที่เราให้ความสำคัญกับคนอื่นมาก จนลืมโฟกัสที่ตัวเอง อย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ ว่าโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทกับการใช้ชีวิตอย่างมากมาย ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ดูเหมือนทุกคนจะมีชีวิตที่ดีแทบกันทั้งนั้น อย่างการไปนั่งคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆ การกินอาหารเลิศหรู หรือการใช้ชีวิตอย่างที่ทุกคนต้องการ จนทำให้เรากลับมารู้สึกเฟลกับตัวเอง คิดเล็กคิดน้อยไปต่างๆนานา อยากให้เข้าใจก่อนว่า ในโลกโซเชียลมีเดีย คงไม่มีใคร อยากโพสต์อะไรที่ดูไม่ดีออกไป ใช่หรือเปล่า คนอื่นก็เช่นกัน ในวันที่เรานั่งกินมาม่า หรือในวันที่เครียดกับงาน คงไม่มีใคร โพสต์ด้านลบ หรือสิ่งที่แย่ออกไป ดังนั้น เลิกโฟกัส เลิกสนใจในสิ่งต่างๆเหล่านั้น แล้วกลับมาดูในโลกของความเป็นจริง ทางที่ดี ลดการใช้โซเชียลมีเดียให้น้อยลง อาจจะคุยกับเพื่อน ทำกิจกรรมกับเพื่อนให้มากขึ้น หรืออ่านหนังสือเพื่อดึงตัวเองกลับมา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นได้ สาม เลิกยึดติดกับอดีตและอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คนส่วนใหญ่ไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา ก็จะกังวลในเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่าสิ่งที่ควรโฟกัสให้มากที่สุด คือปัจจุบันที่มีอยู่ การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดี มันจะส่งผลให้อนาคตดีตามไปด้วย แต่หากมัวแต่กังวลเรื่องต่างๆ ที่ยังมาไม่ถึง จนผ่านไปไม่ทำอะไรเลย ในวันนี้เพราะไม่กล้า สิ่งที่ตามมาในอนาคต คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ แม้การพูดว่าให้เลิกยึดติดกับอดีต และเลิกกังวลเรื่องอนาคต คงเป็นเรื่องที่พูดง่าย แต่มันคงทำได้ยากสำหรับใครหลายคน อยากแนะนำให้ดึงเรื่องของสมาธิเข้ามาช่วย ก่อนนอนให้ลองนั่งสมาธิดูประมาณ ห้า นาที เพื่อสงบจิตใจ และมีสติในการใช้ชีวิต และอย่าลืมจดบันทึกไดอารี่เรื่องราวที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นมา อาจจะหลงลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น หากมีเรื่องผิดพลาดขึ้น เรารับมือหรือแก้ไขกับมันอย่างไร เพื่อที่เป็นประสบการณ์สอนตัวเองว่า เมื่อเกิดเช่นนี้อีก จะรับมือกับมันได้อย่างไร และอย่าลืมเขียนแพลนในวันรุ่งขึ้น อาทิตย์ถัดไป ว่าอยากทำอะไรบ้าง เพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเอง และทำให้เราก้าวสู่เป้าหมายได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น สี่ เลิกเสพติดทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ลบ เคยได้ยินประโยคที่ว่า You are what you eat กันหรือเปล่า สำหรับในที่นี้ก็คงคล้ายกัน ในเมื่อสามารถเลือกได้ว่า อยากให้ชีวิตดำเนินไปในรูปแบบไหน หรือมีอะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง คงเหมือนกับกฎของแรงดึงดูด หากเสพติดความคิดในแง่ลบ อยู่ใกล้กับคนที่คิดลบอยู่ตลอดเวลา หรือในสิ่งที่เป็นแง่ลบ ชีวิตของเราจะดีขึ้นได้อย่างไร หากอยากมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เริ่มจากการหยุดเสพข้อความที่ทำร้ายจิตใจ หรือคำพูดที่ทำให้รู้สึกขาดความมั่นใจ คอยหาอะไรเพิ่มพลังให้กับชีวิต ในยุคนี้ก็มีไลฟ์โค้ชดีๆ ที่ช่วยทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น ดึงตัวเองขึ้นมาจากความคิดในแง่ลบ หรือแม้กระทั่งการออกจากเพื่อนที่คอยคิดร้ายอยู่ตลอดเวลา พาตัวเองออกไปเจอคนใหม่ๆ ทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากกรอบความคิดในแง่ลบได้ ห้า เลิกเอาความสุขไปผูกไว้กับสิ่งเร้าภายนอก ปฏิเสธไม่ได้ว่า อีกหนึ่งสิ่งเร้าที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับมันอย่างมากมาย คงหนีไม่พ้นปัจจัยภายนอกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอาความสุขไปผูกไว้กับใครคนหนึ่ง หรือการที่ต้องมีต้องใช้ข้าวของให้เหมือนทุกคน ใครมีอะไรก็อยากมีอยากได้ตามไปหมด จนลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองว่า แท้จริงแล้วอยากได้อะไรกันแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความสุขที่มีมันจะค่อยๆลดน้อยลง และความทุกข์จะเข้ามาแทนที่ เพราะต้องคอยตอบสนองสิ่งเร้าเหล่านี้ เหมือนวิ่งตามกระแสสังคมไปเรื่อยๆ สิ่งที่อยากให้ลองทำคือ นั่งลิสต์สิ่งที่ตนเองต้องการจริงๆ ออกมาเป็นข้อๆ อะไรที่คือความสุขของเรา อะไรคือสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องไปสนใจว่า คนภายนอกเขาจะทำหรือเปล่า เขาจะชอบมันไหม ขอแค่เป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกยินดีกับมันก็พอ ใส่ใจกับความต้องการของตัวเองให้มากขึ้น ฟังเสียงหัวใจดู แล้วจะรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง มันอาจอยู่ไม่ไกลเราเลยก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ชีวิตที่ดีจะหนีไปไหนพ้นล่ะ จริงไหม การโฟกัสความสุขที่มี มันไม่ใช่เรื่องยากเลย หรือไกลตัวอะไรเลย หากเลิกจะโฟกัสแต่สิ่งดีๆเข้ามา และเลิกโฟกัสสิ่งที่จะคอยฉุดลั้งให้รู้สึกแย่ไปกับมัน เพราะความจริงแล้ว เราสามารถเลือกใช้ชีวิตให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม